เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สี่สิบแปด หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เปสการิยวิมาน ว่าด้วยเปสการิยวิมาน ท้าวสักกะเทวราชตรัสถามว่าวิมานนี้งดงาม ส่องแสงรุ่งเรืองประจำ มีเสาแก้วไพฑูรย์ สดใสไร้มลทินต้นไม้ทองคำปกคลุมโดยรอบ เป็นสถานที่เกิดด้วยผลกรรมของเรา เทพอัปสรที่มีอยู่ก่อนตั้งแสนเหล่านั้น ก็เกิดในวิมานนั้น เพราะผลกรรมของตนเอง เจ้าเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยบริวารยศก็เข้าอยู่ ส่องรัศมีข่มเทวดาที่เกิดก่อน พระจันทร์ราชาแห่งดาวนักษัตรส่องแสงข่มหมู่ดาวฉันใด เมื่อเจ้าส่องแสงก็รุ่งโรจน์ข่มเทพอัปสรทั้งหมดโดยบริวารยศฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนเทพธิดาผู้มีพักชวนพิษ เจ้ามาจากภพไหน จึงได้มาถึงภพของเรานี้ เราทั้งหมดไม่อิ่มด้วยการพบเจ้า เหมือนเทพเจ้าชาวไตรทศรวมหมดทั้งพระอินทร์ไม่อิ่มด้วยการพบองค์พระพรหมฉะนั้นเทพธิดาอันท้าวสักกะเทวราชตรัสถามอย่างนั้นแล้ว เมื่อจะประกาศเนื้อความนั้น จึงกล่าวสองคาถาว่า ข้าแต่ท่านท้าวสักกะ พระองค์ตรัสถามข้าพระบาทถึงปัญหาอันใดว่า จุติมาจากภพไหน จึงได้มาถึงภพของเรานี้ กรุงพาราณสี เป็นราชธานีของแคว้นกาสี เมื่อก่อนข้าพระบาทอยู่ในนครนั้นเป็นธิดานายช่างหูก เป็นผู้มีใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เชื่อมั่นโดยส่วนเดียวไม่สงสัย มีสิกขาบทอันได้สมาทานแล้วไม่ขาดวิ่น ได้บรรลุอริยผล เป็นผู้แน่นอนในธรรม คือความตรัสรู้ เป็นผู้มีอนามัย ท้าวสักกะเทวราช เมื่อจะทรงอนุโมทนาบุญสมบัติของเทพธิดานั้นจึงตรัสกึ่งคาถาว่า ดูก่อนเทพธิดาผู้รุ่งเรืองด้วยยศโดยธรรม มีใจเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เชื่อมั่นโดยส่วนเดียว ไม่สงสัย ผู้มีสิกขาบทไม่ขาดวิ่น บรรลุอริยผล ผู้แน่นอนในธรรม คือความตรัสรู้ ผู้มีอนามัย เราขอแสดงความยินดีต่อบุญสมบัตินั้นของท่าน และการมาดีของท่านจบเปสการิยวิมาน อรรถกถาเปสการิยวิมาน เปสการิยวิมาน มีคาถาว่า อิทังวิมานัง รุจิรัง ปภัสรัง เป็นต้น เปสการิยวิมานนั้นเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนะมิคทายวันกรุงพาราณสีสมัยนั้นเวลาเช้าภิกษุเป็นอันมากนุ่งแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงพาราณสีภิกษุเหล่านั้นเดินเข้าไปใกล้ประตูเรือนของพราหมณ์ผู้หนึ่งในเรือนหลังนั้นธิดาของพราหมณ์ชื่อเปสการีกำลังเก็บเหาจากศีรษะของมารดาใกล้กับประตูเรือนเห็นภิกษุเหล่านั้นกำลังเดินไป จึงพูดกับมารดาว่าแม่จ๋านักบวชเหล่านี้ยังหนุ่มแน่นอยู่ในปฐมวัยสะสวยน่าดูน่าชมละเอียดอ่อนชรอยจะสูญเสียอะไรบางอย่างไปกระมังเหตุไรหนอจึงพากันบวชในวัยนี้นะแม่นะมารดาพูดกับธิดาว่าลูกเอ๋ยมีโอรสเจ้าสากยะออกผนวดจากราชตระกูลสากยะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกพระองค์ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนักบวชเหล่านี้ฟังธรรมของพระองค์แล้วก็พากันออกบวชเจ้าลูกสมัยนั้นอุบาสกผู้หนึ่งบรรลุผลรู้แจ่มแจ้งคำสั่งสอนเดินไปตามถนนนั้นได้ยินคำกล่าวนั้นแล้วก็เข้าไปหาสตรีทั้งสองนั้นขณะนั้นพราหมณ์จึงกล่าวกับอุบาสกผู้นั้นว่าท่านอุบาสกเดี๋ยวนี้กุลบุตรจำนวนมากสละโภคสมบัติเป็นอันมากสละเครือญาติใหญ่ๆพากันบวชในลัทธิสมัยของพระศากยะเจ้ากุลบุตรเหล่านั้นเห็นอำนาจประโยชน์อะไรหนอจึงพากันบวชอุบาสกฟังคำนั้นแล้วกล่าวว่าเห็นโทษในกามทั้งหลายเห็นอานิสงส์ในการออกบวชแล้วจึงขยายความนั้นตามสมควรแก่กำลังความรู้ของตนโดยพิสดารพรรณนาคุณของพระรัตนตรัยประกาศคุณานิสงส์ของศีลห้าทั้งปัจจุบันทั้งภายหน้าลำดับนั้นธิดาของพราหมณ์จึงถามอุบาสกนั้นว่าแม้เราก็สามารถตั้งอยู่ในสรณะและศีลแล้วบรรลุคุณานิสงส์ที่ท่านกล่าวได้หรืออุบาสกนั้นกล่าวว่าธรรมเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสทั่วไปแก่คนทุกคนเหตุไรจะไม่สามารถเล่าแล้วได้ให้สรณะและศีลแก่นางธิดาพราหมณ์นั้นรับสรณะสมาทานศีลแล้วถามอีกว่ากิจที่ควรทำยิ่งกว่านี้มีอีกไหมอุบาสกนั้นกำหนดว่านางเข้าใจ รู้ว่านางคงจักพรักพร้อมด้วยอุปนิสัยเมื่อจะประกาศสภาวะของร่างกายจึงบอกกรรมฐานคืออาการสามสิบสองให้นางเกิดคลายความรักในกายสูงขึ้นไปก็ให้สลดใจด้วยธรรมกถาที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงเป็นต้นบอกทางวิปัสสนาให้แล้วก็ไปธิดาของพราหมณ์นั้นสนใจทุกคำที่อุบาสกนั้นกล่าวนัยยะไว้แล้วมีจิตมั่นคงในการใส่ใจปฏิกูลสัญญาเริ่มตั้งวิปัสสนาเพราะความพรักพร้อมแห่งอุปนิสัยไม่นานนักก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลสมัยต่อมานางก็ตายไปบังเกิดเป็นบริจาริกาของท้าวสักกะเทวราชมีบริวารแสนหนึ่งท้าวสักกะเทวราชเห็นนางแล้วเกิดอัศจรรย์จิตมีหฤทัยบันเทิงจึงตรัสถึงกรรมที่นางทำด้วยคาถาสี่คาถาว่าวิมานนี้น่ารักมีรัศมีสว่างเป็นประจำมีเสาแก้วไพฑูรย์เนรมิตไว้ดีแล้วต้นไม้ทองทั้งหลายปกคลุมโดยรอบเป็นสถานที่เกิดด้วยวิบากกรรมของเราอัปสรที่มีอยู่ก่อนเหล่านี้เกิดอยู่แล้วในที่นั้นจำนวนแสนหนึ่งด้วยกรรมของตนเองตัวเจ้าผู้มียศก็เกิดในที่นั้นส่องรัศมีข่มเหล่าเทวดาเก่าๆดวงจันทร์ราชาแห่งดวงดาวรุ่งโรจน์ข่มหมู่ดาวฉันใดตัวเจ้ารุ่งเรืองอยู่ด้วยยศก็รุ่งโรจน์ข่มอัปสรหมู่นี้ฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนเทพธิดาผู้มีพักชวนพิษตัวเจ้ามาจากไหนจึงมาถึงภพนี้ของเราพวกเราทุกองค์ไม่อิ่มด้วยการเห็นเจ้าเลยเหมือนทวยเทพชั้นไตรทศพร้อมด้วยองค์อินไม่อิ่มด้วยการเห็นองค์พระพรหมฉะนั้นท้าวสักกะเทวราชตรัสว่าอิทังอิมานังในคาถานั้นทรงหมายเอาวิมานของพระองค์ซึ่งเทวดานั้นเกิดแล้วบทว่าสสตังประกอบความว่าน่ารักมีรัศมีสว่างทุกเวลาอีกนัยยะหนึ่งบทว่าสสตังได้แก่แผ่ไปโดยรอบอธิบายว่ากว้างขวางอย่างยิ่งบทว่าสมันตะโมทตังได้แก่ปกคลุมโดยรอบท้าวสักกะเทวราชตรัสว่าฐานังทรงหมายเอาวิมานนั่นเองจริงอยู่วิมานนั้นเรียกว่าฐานะสถานเพราะเป็นที่คนทำบุญดำรงอยู่บทว่ากัมมวิปากะสัมภูตังได้แก่เกิดโดยเป็นวิบากของกรรมหรือเกิดพร้อมกับวิบากของกรรมบทว่ามะมังพึงประกอบเข้ากับสองบทว่าอิทังมะมะฐานังมะมะกัมมวิปากะสัมภวังสถานของเรานี้เกิดด้วยวิบากกรรมของเราในคาถาว่า ตัดรูปปันนามีความย่ออย่างนี้ว่าเหล่าบุพเทวดาเพราะเกิดขึ้นก่อนชื่อว่าอัปสรมีอยู่ก่อนเหล่านี้จำนวนแสนหนึ่งเข้าถึงคือเกิดขึ้นในวิมานนั้นคือในวิมานตามที่กล่าวแล้วนั้นบทว่าตุวังสิได้แก่ตัวเจ้าเป็นผู้เข้าถึงเกิดขึ้นด้วยกรรมของตนเองบทว่ายสัสสินีได้แก่ผู้พรักพร้อมด้วยบริวารยศอธิบายว่าตัวเจ้าส่องรัศมีรุ่งโรจน์ตั้งอยู่ด้วยกรรมคืออานุภาพกรรมของตนนั้นนั่นแล บัดนี้ท้าวสักกะเทวราชเมื่อจะทรงประกาศรัศมีนั้นด้วยอุปมาจึงตรัสคาถาว่าสสีเป็นต้นความของคาถานั้นว่าดวงจันทร์ได้ชื่อว่าสสีเพราะประกอบด้วยตรารูปกระต่ายและชื่อว่าราชาแห่งดวงดาวเพราะมีคุณยิ่งกว่าดวงดาวทั้งหลายย่อมรุ่งโรจน์รุ่งร่วงข่มงำดวงดาวทุกหมู่ฉันใดตัวเจ้าเมื่อรุ่งเรืองด้วยยศของตนก็รุ่งโรจน์โชติช่วงล้ำอัปสรเทพกัญญาหมู่กลุ่มนี้ฉันนั้นเหมือนกันก็คำว่าอิมาและอิมังเป็นเพียงนิบาตแต่เกจิอาจารย์กล่าวว่าเจ้ารุ่งโรจน์เหมือนราชาแห่งดวงดาวรุ่งโรจน์ล้ำหมู่ดาวฉะนั้นบัดนี้ท้าวสักกะเทวราชเมื่อจะตรัสถามถึงภพก่อนของเทวดานั้นและบุญที่เทวดานั้นทำไว้ในภพนั้นจึงตรัสถามว่ากุโตนุอาคัมมะเป็นต้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากุโตนุอาคัมมะความว่าดูก่อนนวลนางผู้ดูไม่จืดเลยคืองามทุกส่วนสัตว์เพราะบุญกรรมอะไรหนอเป็นตัวเหตุตัวเจ้าจึงมาเข้าถึงคือเข้าถึงโดยการถือกำเนิดยังภพของเรานี้ท้าวสักกะเทวราชเมื่อจะทรงประกาศความที่ตรัสว่าอโนมทัสเนนี่แลด้วยอุปมาจึงตรัสว่าพรัมมังวะเทวาติทัสสาสหินทกาสัพเพนะตัปปามะเส ทัสเนนะตังในคาถานั้นความว่าทวยเทพชั้นดาวดึงส์ที่ชื่อว่าสหินทกะเพราะพร้อมด้วยองค์อินเมื่อพบท้าวสหัมบดีพรหมหรือสนังกุมารพรหมที่เสด็จถึงย่อมไม่อิ่มด้วยการเห็นฉันใดพวกเราทวยเทพทุกองค์ย่อมไม่อิ่มด้วยการเห็นเจ้าฉันนั้นก็เทวดาองค์นั้นถูกท้าวสักกะจอมทวยเทพตรัสถามอย่างนี้แล้วเมื่อจะประกาศความนั้นจึงกล่าวสองคาถาว่าข้าแต่ท่านท้าวสักกะพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสถามข้าพระบาทถึงปัญหาข้อนี้ได้ว่าเจ้าจุติจากที่ไหนจึงมาณที่นี้ข้าพระบาทขอทูลตอบปัญหาข้อนั้นว่าราชธานีของแคว้นกาสีมีอยู่ชื่อว่าพาราณสี ข้าพระบาทเกิดในราชธานีนั้นมีชื่อว่าเปสการีเพคะข้าพระบาทมีใจเลื่อมใสมีความเชื่อมั่นส่วนเดียวไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์รักษาสิกขาบทไม่ขาดวิ่นบรรลุผลแล้วเป็นผู้แน่นอนในธรรมคือการตรัสรู้ไม่มีโรคภัยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายะเมตังความว่าปัญหานั้นใด บทว่าอนุปุจฉเส ได้แก่พระองค์ตรัสถามโดยอนุกูลบทว่ามะมังแปลว่าข้าพระบาทบทว่าปุรัตถิตัดบทว่าปุรังอัตถิแปลว่าบุรีมีอยู่บทว่ากาสีนังได้แก่แคว้นกาสีเทวดาระบุนามตนในอัตภาพก่อนว่าเปสการีประกาศบุญของตนด้วยบทว่าพุทเทจะธัมเมจะเป็นต้นท้าวสักกะเมื่อจะทรงอนุโมทนาบุญสมบัติและทิพย์สมบัตินั้นของนางจึงตรัสว่าดูก่อนนวลนางผู้มีใจเลื่อมใส มีความเชื่อมั่นส่วนเดียวไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์รักษาสิกขาบทไม่ขาดวิ่นบรรลุผลแล้วเป็นผู้แน่นอนในธรรมคือการตรัสรู้ไม่มีโรคภัยเราขอแสดงความยินดีสมบัติของเจ้าและการมาดีของเจ้าเจ้ารุ่งโรจน์ด้วยธรรมและยศบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าตันตยาภินันทามเส ได้แก่เรายินดีอนุโมทนาสมบัติแม้ทั้งสองของเจ้านั้นบทว่าสวาคตันจะเตได้แก่และการมาในที่นี้ของเจ้าที่ชื่อว่าสวาคตะมาดีเป็นที่จำเริญสติและโสมนัสของเราคำที่เหลือมีนัยยะที่กล่าวมาแล้วทั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชตรัสบอกเรื่องนั้นถวายท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระพระเถระจึงกราบทูลถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำความข้อนั้นให้เป็นอัตถุปปติเหตุเกิดเรื่องจึงทรงแสดงธรรมแก่บริษัทที่ประชุมกันเทศนานั้นเกิดประโยชน์แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกแล จบอรรถกถาเปสการิยวิมาน